โอจากไทยเกทาการโคลนนิ่งด้วยการหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนของโลก นี่เป็นช่วงเวลาที่ควรใส่ใจกับสิ่งรอบตัวคุณ รอบตัวคุณทุกวันในทุกช่วงชีวิตมีสินค้าที่ไม่ใช่ของจริงอยู่มากมาย นี่หมายถึงตามความเป็นจริงที่ว่า พวกเขาเป็นร่างกายที่ไม่มีวิญญาณ หรือเป็นเพียงหุ่นเชิดหลอกลวงที่มนุษย์สร้างขึ้นเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ในโลกของคุณไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการควบคุมที่กระทำต่อมนุษยชาติด้วยผลิตภัณฑ์โคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเหล่านี้ อันตรายของสงครามทั่วโลกได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อโคลนนิ่งผลิตภัณฑ์ของจีน รัสเซีย ยูเครน และปัจจุบันนี้อิสราเอลในการมีส่วนร่วมทางทหารการบริหารงานโดยโคลนนิ่งผลิตภัณฑ์ไบเดนก่อให้เกิดสงครามทั่วโลกด้วยการโกหกและการหลอกลวงโดยไม่มีตัวแทนของจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ โคลนนิ่งเหล่านี้มีข้อบกพร่องและได้รับอนุญาตให้ทำงานผิดปกติโดยสิ้นเชิง ด้วยผู้ดูแลที่คอยกำกับและฝึกซ้อมคำพูดแต่ละคำ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จะถูกกำจัดทิ้งในไม่ช้า มันง่ายกว่ามากสำหรับปรมาจารย์โคลนนิ่งหุ่นเชิดที่จะหลอกลวงสาธารณชน เมื่ออายุของเขาสามารถถูกตำหนิได้ในแต่ละฤดูใบไม้ร่วง ช่วงเวลาแห่งความสับสนและไม่สามารถสร้างประโยคได้ไม่มีอะไรนอกจากโปรแกรม เราจะหารือเกี่ยวกับลักษณะของการโคลนนิ่งและแง่มุมของการดูที่อาจชัดเจนหากใครสนใจที่จะรู้ความจริง การรู้ว่ามีโคลนมากกว่าพันล้านตัวที่ทำงานด้วยความตระหนักรู้ของคุณด้วยจำนวนที่เพิ่มขึ้น อาจจุดประกายความสนใจของคุณในการเรียนรู้ความจริงของคนรอบข้าง สำหรับทุกโคลนนิ่งนั้นจะมีตัวควบคุมในหลายกรณีมีทีมงานมีวัตถุประสงค์หรือวาระการประชุมอยู่เสมอสำหรับการสร้างแต่ละโคลนด้วยทรัพยากรทางการเงินที่ไม่จำกัดคนดังจำนวนมากได้เข้าร่วมกับผู้ดูแลเพื่อรับสถานะที่มากขึ้น เนื่องจากผู้สร้างโคลนก็ร่ำรวยมากขึ้นเช่นกัน นักร้องและนักเต้นรวมถึงนักแสดง พิธีกรและนักการเมืองจำนวนมากมีโคลนมากกว่าหนึ่งตัวที่พร้อมจะขับเคลื่อนเส้นทางสู่อำนาจและความอื้อฉาว เราได้แบ่งปันในการสื่อสารก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ DNA ว่าวัสดุนี้มีรหัสพันธุกรรมของปัจจัยที่จำเป็นทั้งหมดที่จำเป็นในการสร้างโคลนแต่ละโคลน ในการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วข้อมูลจะถูกขนส่งและเติบโตในวัสดุที่ไม่ต่างจากจานเพาะเชื้อในห้องปฏิบัติการ แท้จริงแล้วการกระทำของผู้สร้างโคลนเหล่านี้ไม่ประมาทในขณะที่พวกเขาทดลองผลิตภัณฑ์และเล่นกับทุกชีวิตที่ต้องอดทนต่อปริศนานี้ ลักษณะของเส้นผมและสีตาอายุและรูปร่างได้รับการตั้งโปรแกรมและปรับเปลี่ยน นักการเมืองหลายคนได้รับการกล่าวขานว่ามีหน้าตาหลายแบบ มีเส้นผมจมูกและขนาดหูต่างกันและแม้แต่ส่วนสูงที่แตกต่างกัน ภาพถ่ายบางภาพไม่มีลักษณะคล้ายกับภาพอื่นๆแต่อย่างใด ผู้สร้างโคลนเหล่านี้หวังว่าคุณจะไม่สังเกตเห็น ในหลายกรณีใบหน้าของผลิตภัณฑ์หรือโคลนนิ่งมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะใกล้เคียงกับที่คุณเข้าใจในการทำศัลยกรรมพลาสติก มีรอยกรีดและบริเวณที่ทำการเปลี่ยนแปลง การพังทลายของวัสดุไม่สามารถรักษาได้เนื่องจากไม่มีระบบภูมิคุ้มกัน และการผ่าตัดทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงและนำวัสดุออกได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโคลนทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หน้ากากอย่างที่บางคนคาดเดา วิทยาศาสตร์อยู่ตรงนั้น หากผู้ที่แสวงหาความจริงจะเปิดใจและเข้าใจ ผลิตภัณฑ์โคลนนิ่งไบเดนเกิดข้อผิดพลาดกับการเคลื่อนไหวของใบหน้าและรายละเอียดของโปรแกรม โคลนนี้จะถูกยกเลิกโดยสมบูรณ์ในขณะที่อนุญาตให้ผู้สังเกตการเชื่อว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวกับอายุ ไม่มีจุดประสงค์ที่จะซ่อมแซมและเปลี่ยนพื้นที่ต่อไปเมื่อต้องการผู้นำคนใหม่ ระวังโคลนที่ผู้สร้างโคลนนั้นมีอยู่แล้ว ร่างโคลนนิ่งนั้นไม่มีวิญญาณและด้วยเหตุนี้จึงมีเพียงความมืดเท่านั้น
โคลนจำนวนมากมีขั้นตอนต่อเนื่อง และมักจะมีบริเวณทางเข้าเพื่อซ่อมแซมโคลนทางดวงตา บริเวณข้อเท้าและเท้าบริเวณเหล่านี้เป็นบริเวณที่สามารถปกปิดการผ่าตัดและช่องเปิดได้โดยสวมแว่นกันแดดและรองเท้าบูท นี่เป็นวิธีการทั่วไปที่ใช้โดยตัวจัดการและพวกเขาจะแย่งชิงเพื่อซ่อนโคลนในช่วงเวลาขององค์การปรับเปลี่ยนหลายครั้ง
มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วโลกที่ผลิตและเก็บรักษาโคลนนิ่ง จีนมีการผลิตที่ใหญ่ที่สุดและพวกเขาได้ซื้อที่ดินทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา เพื่อควบคุมการดำเนินงานในโรงงานใหม่ที่จะสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อการเปลี่ยนแปลงใกล้เข้ามา ความตั้งใจของพวกเขาคือเผด็จการโดยการควบคุมโคลน Clone Control รัสเซียและพื้นที่อื่นๆของโลกก็เต็มไปด้วยโคลนนิ่งที่ตั้งโปรแกรมคำสั่งให้ควบคุมผู้อื่น ระวังสงครามตัวแทนที่กำลังดำเนินอยู่ซึ่งมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ตาย คุณคือวิญญาณแห่งแสงสว่างอันไม่มีที่สิ้นสุด จงอย่ากลัวสิ่งใดในความเป็นจริงนี้ เพราะไม่มีอะไรจะคงอยู่ คุณกำลังเปลี่ยนไปสู่วิถีใหม่ สิ่งที่คุ้นเคยกับคุณในแหล่งที่มา โลกใหม่เป็นสถานที่แห่งความงามที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองในมิติ 5D ที่มีความถี่และตำแหน่งการสั่นสะเทือนสูงขึ้น เป็นบ้านแห่งสันติภาพปราศจากสงครามไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกลวงและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไป คุณจะเพลิดเพลินกับการรับรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ คุณจะเข้าใจแสงสว่างของคุณ ในไม่ช้าจะมีความจริงสำหรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ฉันรักคุณมาก จากนีโอแห่งดาวไทยเกทาผ่านจูดิตแปลโดยบูสเดย์